สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกๆหลานๆนะคะ วันนี้ช่องอมราจะพา มาชม ภูเขาสองฝั่งข้างถนน เส้นนี้นะคะ เส้นสตูลตรังนะคะ พื้นที่แห่งนี้จะมีเทือกเขา สองฟากถนน และสองเทือกเขานี้ล่ะค่ะ เป็นแหล่งที่อยู่ของกลุ่ม เงาะป่าซาไกหมู่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะได้เดินท่องอยู่ในบริเวณนี้ วันนี้คงจะได้มีโอกาส มาเจอกลุ่มของเงาะป่าซาไก ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ นะคะ เดี๋ยวนี้เงาะป่าซาไก ได้พัฒนาตัวเองมาสัมพันธ์ กับ ผู้คนในท้องถิ่นนะคะ การแต่งกาย การเป็นอยู่ก็จะคล้ายๆกันกับ พวกเรานะคะ แต่ว่า ลักษณะ รูปร่างผิวพรรณเขาก็ยังคง ลักษณะของ กลุ่มชน ส่วนน้อยนะคะ กลุ่มชนพื้นเมืองส่วนน้อย วันนี้ก็จะมีโอกาสไปซื้อของนิดๆหน่อยๆติดไม้ติดมือ เผื่อจะไปเจอเขา และก็ได้ บริจาคเอื้อเฟื้อให้กับเขาบ้างนะคะ เขาพยายามอุตส่าห์ สัมพันธ์ ออกมาสัมพันธ์ ในออกนอกพื้นที่ของตัวเองมานะคะ เพราะว่าใน พื้นที่ป่านะคะ ก็ แหล่งอาหารก็จะน้อยลงนะคะ เขาจึง ออกมารับจ้างนะคะ ออกมารับจ้าง ออกมารับบริจาค เปิดตัวเองออกมาสัมพันธ์กับพวกเรานะคะ เคยมีโอกาสครั้งหนึ่งที่ไปเจอเขา และก็ได้ นำสิ่งของเล็กน้อยไปฝากเขา และผ่านมาทางนี้บ่อยๆ ก็จะ พบเจอพวกเขา บ่อยครั้งนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้คงจะได้เจอกันอีก เลยได้ซื้อข้าวสาร ซื้ออาหารแห้ง ติดไม้ติดมือ ถ้าเจอกันก็ได้มอบให้แก่กันนะคะ และก็เป็น โชคดีนะคะ ที่เราได้มาพบเจอกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็ขอเชิญติดตามรับชมนะคะ เงาะป่าซาไก รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็มีอัธยาศัยไมตรี พูดจาพาทีด้วยภาษาใดนะคะ ก็ ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกๆหลานๆได้มารับชมบรรยากาศ ที่เราได้ติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่ง เขาเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมนะคะ จริงๆแล้วเงาะป่าซาไกเนี่ย จะมีอยู่หลายกลุ่มหลายท้องที่นะคะ ที่เคยได้พบเห็นมา ได้เจอมาก็จะมีไปทั่วนะคะ ตามเทือกเขาทางภาคใต้ นะคะ ตั้งแต่ ยะลานราธิวาส พัทลุง ตรัง สตูลนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ มีส่วนหนึ่งของเด็กๆได้มา เข้าเรียนในโรงเรียนเหมือนกับ ประชาชนคนไทยทั่วไปนะคะ ก็ ด้วยความ ยินดีนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นประชาชน คนไทย ที่ใช้นามสกุล เหมือนกับ ลงขึ้นทะเบียนราษฎร์นะคะ ใช้นามสกุล และก็ติดต่อกับทางราชการ อยู่บ่อยๆนะคะ ที่ละงูนะคะ ที่อำเภอละงูก็จะเห็น บางกลุ่มนะคะ จะออกมาขาย พืชพันธุ์ที่หาได้จากป่านะคะ เป็น ยา เป็นสมุนไพร เป็น ของกิน ใน พื้นป่านะคะ เราก็จะได้ ติดตามรับชมชีวิต ของ เงาะป่าซาไกนะคะ จริงๆแล้วมองไม่เห็นนะคะ น้องเขาบอกว่านู่นไงนู่นไงอยู่ข้างถนน เขาก็เลยจอดรถให้นะคะ เป็นโอกาสที่เราได้ไปคุยกันนะคะ ก็ลองดูนะคะว่า เขาจะ มีพฤติกรรมยังไงตอบโต้กับเรานะคะ ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เสื้อผ้าไม่เอาเหรอ เสื้อผ้าไหนอ่ะพี่ไม่ไปผ้ามาที่อ่ะ พี่ผ้าแต่ไอ้นี่หรอก ถ้าน้องไม่สะดวกน้องไปยูเทิร์นมาก็ได้เนาะ ถ้าน้องไม่สะดวกยูเทิร์นมาก็ได้ เอ้า ตัวเล็กนะ นู่น คลานอยู่นู้น <laughs> คุยภาษาไทยได้ไหมนี่
คุยภาษาไทยได้
คุยได้เหรอ
คุยได้สิ
ไทยโรบด้วยได้ไหม
ไทยได้สิ
ไทยได้เพ่เนาะนี่เอาอันนี้มาฝากค่ะ อาจารย์ อ๋อผ่อนมันอันตรายมันจอดยาก ค่ะก็เลยให้เขาผ่อนไปก่อน นี่ค่ะเอาอันนี้มาฝากค่ะ นี่จ้ะนี่จะรับเลยค่ะ อันนี้ข้าวสารค่ะ เห็น
มึงเดินไปคือตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวเขารับมาหลับค่ะ
ได้
อ๋อจ้ะ ถึงเนี่ย โยเตตรงไหนเนี่ยค่ะ
อยู่ข้างเตข้าง
กระเบยเห็นแต่ก่อนอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนั้นนี่ทับ
ที่มันดับแรงนี่
อ่ะค่ะ ถึงกันเนี่ยค่ะ
อันนี้ที่ห้าพุทโธมัน
อ๋อถึงจะยายมานั่งตรงนี้เหรอค่ะ
คู่มัน
อ๋อคุณว่ามัน
คู่มัน
มันก็นั่งมีโคนเลยนั่งปักโคน
นี่ตัวเหล็กนี่เราว่างออกนุ้นนะนะคะนั้น เดี๋ยวคลานออกไปตรงนู้นแล้ว เอาทำทับตรงนี้ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาแต่จริงเสื้อผ้าลุยมด
มันจำเล่น
อ๋อจ้ะ
มันจำเล่น
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนบวันนี้นบตีข้างชาลาถึงกู
อ๋อเดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้นเหรอค่ะ อ๋อถึงเททับโยนั่นไกลเหรอค่ะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลอ๋อ
คนมาเกี่ยว
อ๋อค่ะ
ป่า ป่าตาเตียวไปทับมันป่าดับเล่เลยไปทุ่งไปทับมันดับเล่มันไปยุ่ง
อ๋อ
มันแพ้นั้น
อ๋อค่ะ
ดับเล่ฮันเล่ดับเล่ที่ว่า ของ นกนั้น
อ๋อจ้ะ
ดับเล่ที่
ที่นี่ออกมาทุกวันไหมนี่ค่ะ
คุณมาเด็กทุกวัน
อ๋อค่ะค่ะนี่นานๆมาที่เลยแบบว่ามาถึงเคยเจอถึงก็เคยซื้อขนมมาให้ก็เลยว่าวันนี้ไปตรังก็เลยแวะมาให้
มาเลยก็ไม่แจกที่นี่มึงมาแจก
อ๋อจ้ะจ้ะ
วางนี่ก็ไม่มาที่แต่ว่าพี่วางคนเนี่ยก็ไม่แจกอยู่เวท
อ๋อค่ะ
นั่นเด็กมันจะกินฟานเลย
อ๋อค่ะค่ะ
กระแยงนู่น
นั่นตัวเหล็กระวังออกนุ้นนะคะนั่นตัวเหล็กกัน ระวังออกนุ้น ถึงนี้ถ้าเสื้อผ้าอะไรเอามานี่ค่ะ เอานะคะเสื้อผ้า ถ้าเอาวันเดี๋ยวจะผ้ามาให้ข้าวหน้า เพราะว่าเสื้อผ้ามาก
แต่ว่ามึงไปป่าในนู้นก็ได้นู้นแต่ว่าไปแต่ไปนู้น
อ๋อไปนู่นยังตอนนี้ยังกลุ่มไหม ยัง
ไปกูโยอยู่มันอยู่วันไป
อ๋อไปตรงนั้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ยังอยู่บ้านอยู่เป็น
ค่ะ แวะมาเยอะเลยแต่ว่านานๆได้มาที่ ค่ะ
บริจาค มาโก้ง่ายเลย
อืมค่ะ
เต็มหมดก็มาแจกเบียร์ลุยเล็กอย่างนั้น
อืมค่ะ
อย่างนั้น
จ้ะ
ตัวกาวัน
ค่ะ เดี๋ยวถ้ารถมาแล้วก็ไปเลยนะคะ จ้ะ <laughs>
หลังจากได้พูดคุยกับกลุ่ม หนึ่งของเงาะป่าซาไกแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางเข้าไป เที่ยวในเมืองของจังหวัดตรังนะคะ ช่องทางที่เห็นนี้คือเขาติ่ง เป็นการพาเจาะเขานะคะ สร้างถนนเชื่อมติดต่อระหว่างตรังกับสตูลนะคะ เอาเข้ามาเลยในเมือง ติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ชมเมืองแล้วก็ขอลาไปกับบรรยากาศฝนปล่อยนะคะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ